จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสหรัฐยืดเวลาเก็บภาษีโดยลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคู่ค้าที่ไม่ตอบโต้รวมถึงไทยด้วย เรียบเรียงจากบทวิเคราะห์ของคุณอมรเทพจาวลา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสำนักวิจัย CIMB ไทยครับ ทาง CIMB ไทยเนี่ยมองว่าเป้าหมายของสหรัฐมี ห้า ประการด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือลดการพึ่งพาจีนและพันธมิตรที่ไม่จริงใจของสหรัฐ สองครับเพิ่มการผลิตในประเทศไม่อยู่ในฐานะผู้ซื้อที่ปล่อยเงินไหลออกนอกประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ สาม ก็คือการแก้ปัญหาการค้าที่ไม่เป็นธรรมจากการถูกเก็บภาษีสูง สี่ ครับนำรายได้จากภาษีเนี่ยมาลดหนี้สาธารณะและลดภาษีในประเทศ ห้า ครับเจรจาเพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐเองนะครับไม่ว่าจะเป็นลดภาษีนำเข้ายกเลิกมาตรการกีดกันหรือว่าดึงการลงทุนเข้าสหรัฐมากขึ้น ดังนั้นแม้เขาจะยืดเวลาให้แต่ว่าไทยยังมีความเสี่ยงนะครับจากตัวนโยบายเองความไม่แน่นอนและความตึงเครียดที่ยืดเยื้อ CIMB ไทยปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้ลงนะครับจาก สองจุดเจ็ด เหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมันอาจจะไม่จบแค่นั้นครับเพราะถ้าไทยถูกเก็บภาษีสูงขึ้นเศรษฐกิจอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิคในช่วงครึ่งหลังของปี จี ดี พี อาจจะโตเหลือแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยแม้เพียงเล็กน้อยและเกิดความผันผวนทั่วโลกก็จะยิ่งทำให้เศรษฐกิจไทยชะลอลงหนักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม วันนี้ครับทาง CIMB ไทยมีคู่มืออยู่รอดในยุคความผันผวนนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนหรือจะเป็นใครก็ตาม อย่างนักลงทุนครับให้เน้นเชิงรับเอาไว้นะครับรักษาเงินต้นเช่นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้เครดิตดีในอุตสาหกรรมความเสี่ยงต่ำเพิ่มเงินสดสำรองแล้วก็กระจายการลงทุนข้ามภูมิภาค ถ้าคุณเป็นผู้บริโภคใช้จ่ายอย่างมีสตินะครับเก็บออมเผื่อฉุกเฉินและก็เลี่ยงการกู้เกินจำเป็น ถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี คุมต้นทุนให้ดีครับแล้วก็นำเทคโนโลยีมาช่วยด้วย หรือถ้าคุณเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ป้องกันความเสี่ยงเอาไว้นะครับใช้ supply chain ในประเทศให้มากขึ้นและก็ขยายตลาดสู่อาเซียน สรุปก็คือต้องรักษาสภาพคล่องครับคุมต้นทุนลดความเสี่ยงและไม่สร้างหนี้โดยไม่จำเป็นครับ
ผมว่าเราสบายใจได้เพียงวันนี้วันเดียวนะครับเห็นตลาดเงินตลาดทุนปรับตัวดีขึ้น อย่างที่เราเห็นว่าเราเองไม่ได้โดนภาษีแรงนะครับแล้วก็เช่นกันทั่วโลก แต่สิ่งที่ต้องมองต่อจากนี้ก็คือมีความไม่แน่นอนสูง เก้าสิบ วันนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะนั่งเฉยๆได้นะครับหน่วยงานต่างๆ ต้องเร่งเจรจาเร่งตั้งตั้งรับนะครับแล้วก็หามาตรการประคองความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ความไม่แน่นอนยังมีสูงอยู่ แต่อย่างน้อยเองเราก็เชื่อว่ากรณีเลวร้ายอย่างที่กรณีที่เราเห็นกันน่าจะผ่านพ้นไปแล้ว เราไม่น่าจะเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องตั้งรับให้ดี แต่ว่าสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากก็คือว่า เนื่องจากมีความไม่แน่นอนสูง คนเองก็ต้องระมัดระวังการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นนะครับหรือว่าใช้จ่ายเกินตัวนะครับการบริโภคเองหลังจากนี้เองก็อาจจะโตไม่ได้สูงมากนักในช่วง เก้าสิบ วันนี้นะครับหรือในช่วงไตรมาสสองก็คงต้องติดตามสถานการณ์กันไว้นะครับ